โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Mojikung XD สองหนึ่ง กับเกม raise a floppa สอง นะครับนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับเนสแล้วก็น้องของเขานะครับนะ นี่เมื่อกี้น้องเขาเกือบเกือบจะฆาตกรรมฟอปป้าผมแล้ว
ทำไมป๊าป้าขี้เป็นเงิน
เอ่อ ถ้ากดตัวที่ตัวฟอปป้า มันจะเงินออกมา
โอ้ยใช่
Give me the money โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการซื้อปฏิทิน โปสเตอร์แมว โพสต์ขูด กดรัวๆครับ โอ้ ใครให้เปลี่ยนส้วมให้นอน อ๋อ มีใครมัวมัวแต่รูปนอน <laughs> ต้องให้ค่าความสุขน้องขึ้นด้วยนะ ลูก เอาอาหารก็มีอยู่แล้วนี่หว่า เอ้ยฟอปป้ามากินอาหารดิลูก เขาว่ากันว่าฟอปป้าสองเล่นยากกว่าเดิม เอ้ย นิวยา <laughs> นิว ฟอปป้าตายนะ ปล่อยให้มันไปขี้ซะนิว
ขี้ใส่หน้า ขี้ใส่หน้าเจ้าตัว
นี่ไงเรียบร้อย
อ๋อครับ
โอเค แล้วก็เราก็จะทำการซื้อเตียงแมวนะ เอ้ย ฟอปป้าเริ่มหิวแล้วนะ <laughs> แต่ตอนนี้เงินไหลไหลมาเทมามาก เอ้ย ฟอปป้าลูกไปกินอาหารดิลูก
ครับ
ซื้อหนังสือทำอาหารมาด้วย เอ้ย นิว นิวยา นิว นี่ตอนนี้ซื้อสูตรทำอาหารมาแล้ว อยากออกไปข้างนอกจัง เนทปล่อยให้มันเข้าห้องน้ำมั่งเถอะนะ ฉัน ฉันว่า เอ้ย เรียกค่าเช่า เรียกค่าเช่า ให้ค่าความสุขฟอปป้าเพิ่มขึ้นเร็ว อ้าว ทำไมค่าความสุขฟอปป้าไม่ค่อยขึ้นเลย ฉันว่าปล่อยให้มันไปกินอาหารเถอะ เราฉันจะสร้างภาระขึ้นมา เอ้ย ฟอปป้านอนแล้ว ฟอปป้านอนแล้ว เอาเงินมา นี่คือการปล้น อะไรเหรอ อ๋อ ที่ทำอาหารน่ะ เอ่อ ตอนนี้เรายังไม่มีวัตถุดิบ คลิกที่ตัวฟอปป้ากัน เมื่อไหร่ประตูมันจะเปิดเน็ต เอ่อ ซื้อ ซื้อแม่บ้านก่อนแล้วกัน นิว ขอร้องเถอะนะ <laughs> อย่าเลย <laughs> อย่าเลยนิว ปล่อยมันไว้ <laughs> นิว ปล่อยให้มันขี้ <laughs>
ไม่รู้ว่ามันจะขี้
จำไว้นะนิวหลังมันกินอาหารเสร็จมันจะขี้เว้ย
แม่บ้านใจเกเร
ใช่ไอ้จริงมันก็มีแม่บ้านใจเกเรอยู่ตัวหนึ่งนะ
แม่บ้านใจ ก็คือคนที่พูดนั่นแหละ
อ้าว
เอารู้ดี รู้ด้วยนะว่าตัวเองเป็น
อะไรเลอ เอ้ยนี่ไงเครื่องเล่นเกมฟอปป้า
พิมพ์คำเป็น น้องแมวหิว
นี่ซื้อแมวมา นี่แหละที่เขาเรียกว่าโรคแมวงอกแหละ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เมื่อไหร่จะเปิดประตูได้สิ เอ้ยใช่ เอาค่าเช่ามา อันนี้มัน auto เก็บเงินเว้ย อ่า เอเมลตัวนี้มันเป็น auto เก็บเงิน
ไม่ปล่อยให้มันกินข้าว
นี่ให้ฟปามันมัน drop เงินคูณสอง นี่จะพังประตูออกไปนอกบ้านแล้วนะเนี่ย ป้าป้าจะจงเอาส่งเงินมาให้เราซะ เดี๋ยวก่อนนะฉันเพิ่งเห็น ในคอมันเป็นรูปฟอปป้าใจเกเรอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยฟอปป้าปล่อยให้มันไปกินอาหาร จะซื้อ auto click แล้ว นี่ใครอยากเห็น แม่บ้านใจเกเร แมวมันต้องการนอนเพื่อนปล่อยให้มันไปนอน อ้าว เฮ้ย นิวทำอะไรน่ะ
จับกระโปรงให้เฉยๆ มีเงินสอง
นี่ซื้อคูณสามมา พวกเราต้องการเงินเว้ยกดรัวๆ เอ้ยปล่อยให้มันกินข้าวปล่อยให้มันกินข้าว เนทค่าความสุขมันเยอะเกินไปแล้วปล่อยให้มันกินข้าวฟอป้าไปกินข้าวดิไอ้หนุ่ม อ่ะฟอป้านิ่ง ไปกินข้าวเร็ว
ไม่เอาแบบมาเลยนะ น้ำน้ำ
โอเคครับนะระหว่างรอพวกเขาเดี๋ยวผมซื้ออะไรใหม่ก่อนเมื่อกี้เกิดความผิดพลาดนะครับนะเกมหลุด ตอนนี้เอ่อต้องการหาเงินใหม่นะครับนะโคตรเสียดายอันเมื่อกี้เลย เอ้ยเก็บค่าเช่า เก็บไปยังก็ไม่รู้ อ๋อเก็บไปแล้ว โอเคฟอป้าไปกินอาหารเลย ได้ยินแล้ว <laughs> โค้ดผิดอย่างนั้นเหรอ อ้าว เลข เลขสามนี่หว่าไม่ใช่เลขแปด โอ้ my eye so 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 good โอเค คลิกฟอปป้าแบบรัวๆ เอ้ยไม่ใช่คลิกแบบนี้ เอ้ยแต่แต่ลูบหัวมันบ่อยๆก็ดีนะเพื่อน
มันกดไม่ได้ออก ก็ออกเกม เออ นำนำนำ รู้ไหมว่า
ใช่คอย save ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ฟอปป้าเรานอนอยู่
เก้า เก้าสาม เก้าสามห้า
ระหว่างที่ฟอปป้านอนก็คลิกตัวมันแบบรัวๆไปเลยนะครับนะ
โอ้ย
โอเค ซื้อแม่บ้านใจเกเรมาแล้ว
เฟซครับ
save เรียบร้อยแล้ว อะไรเหรอ
เฮ้ยมันไปด้วย เนี่ย
เฮ้ย กุญแจไปเปิด ไปเปิด เปิดประตู
ตามเลย
แล้วกุญแจจะหายไหม เน็ต ไม่นะกุญแจ กุญแจน่ะสำคัญซะด้วยนะ เอาเหรอ
เออ
โอ้ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับนะ เอาค่าเช่ามา อ้าว ใครเอาค่าเช่าไปละ
ไม่รู้
เดี๋ยวแล้วนิวทำอะไรอะ นิวทำอะไรอะ ใช่เห็นแล้ว โอ้ เราต้องการออกนอกบ้าน อันนี้ไง กุญแจ มันไม่เหมือนภาคเก่านี่หว่า โอ้ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ในที่สุดพวกเราก็ออกมานอกบ้านก็ได้แล้วนะครับนะ งั้น งั้นสำหรับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชอบกดไลค์กดกดแชร์นะครับนะ โอ้โห กว่าจะออกนอกบ้านได้ ผมก็นึกว่าต้องรอให้ใครมาส่งกุญแจที่ไหนได้ อือหือ งั้นไปแล้วนะครับ บาย